นะ
ขอบใจจ้า
ครับ
อ้าววินนี่
ไปเลยค่ะ
โอเค อ๋อไม่
เดี๋ยวค่ะ เฟิร์นยังไม่มาเลย
คุณครูนี่อะไรกันเนี่ยเธอพวกเธอ ก่อนไปดูหนังสั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ กดเลย
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เมื่อไหร่รถโรงเรียนจะมาเนี่ย แม่ก็ปล่อยเรามากับรถโรงเรียนไม่เคยมาเลยอ่ะ
อ้าวครู
นี่
เป็นไงทำอะไรอยู่
ก็ นั่งรอรถโรงเรียนอยู่อ่ะ
อ๋อจะไปโรงเรียนเหรอ อืม เราก็กำลังจะไปพอดีเลยงั้นเราไปด้วยกันนะ ไป ไปเลยออกออกออกเร็วเร็วเร็ว ลงมาสิ
อ๋อ
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
เอ้าเหม่ออะไรเนี่ยทำไมมานั่งทำอะไรอ่ะ
ก็ เรานั่งรอรถตู้อ่ะ
แล้วเมื่อกี้มองอะไร แม่
เปล่า
ชอบวินนี่หรอ
เปล่า
เอ๊ะเสียงสูงขนาดเนี้ยชอบชัวร์
บ้า ไม่ชอบ
เดี๋ยวก็จบม.6 แล้วนะมันจะไม่ได้เจอเขาแล้วนะเว้ย
ก็บอกว่าไม่ได้ชอบ
ไม่ได้ชอบอะไร อะ
เฮ้ยเอ็งแกล้งเราอ่ะ
ชอบก็จีบเลย จีบเลย
ไม่กล้าจีบอ่ะอ๋อรถตู้มาพอดีเลยไปเรียนดีกว่า
ไปเรียนทำไมเปลี่ยนเรื่องเร็วจัง
อุ๊ยโทษ อ้าวแคท
อ้าวสวัสดีวินนี่
สวัสดีจ้า เออขอโทษนะเมื่อกี้นายชื่ออะไรนะ
ชื่อพึก
อ๋อพึ่งเหรอไม่คุ้นหน้าเลยอ่ะ เอออยู่ห้องไหนเนี่ย ทับอะไร
เป็นเพื่อนเราเอง
เอาเหรอเพื่อนแคทเหรอเอ้ย
ใช่ เอ้ ย ไม่เจอนานเลยนะสวยขึ้นนะเนี่ย
นี่ขอบคุณนะแคทก็เหมือนกัน
อืม เอ้าทำไมนิ่งอ่ะ
อ๋อเออเปล่า
อืมไม่ต้องตื่นเต้
<laughs> ตื่นเต้นอะไรหรอ
น
เปล่าไม่มีอะไรเออ
นี่พวกเธอ จะโรงเรียนจะสายอยู่แล้วเนี่ยไปเร็ว
สวัสดีค่ะครู
จ้าคุยอะไรกันอยู่
สวัสดีครับครู
ค่ะ
ได้มาเร็ว
<laughs>
อ่ะแล้วเข้ามาในพึกปิดประตูด้วย
ครับ
เพื่อนแคสโอเคเปล่าอ่ะทำไมเขาแบบดูแปลกๆจริงเหรอ
อืม โอเคแหละอย่างเงี้ยปกติ แต่ว่าเห็นเป็นอย่างเงี้ยแต่นิสัยดีนะ
จริงเหรอ
จริง
อืมเห็นกับที่แคทบอกอะเราเชื่อก็ได้แต่เขาดูแปลกจริงนะ
เขาเรียนเก่งด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่เป็นคนดีมาก
อุ้ยอืมเราอาจจะคิดไปเองก็ได้
ไม่หรอกอาจจะแบบแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละดูแปลกแรกแค่เจอก็แปลก
อ้าวเหรอ
แต่สุดท้ายก็เนี่ยเป็นเพื่อนกัน
อืมโอเคโอเค แล้วไปแล้วไป
วันนี้ยังถามได้ถามได้
อืม เราก็แค่สงสัยนะ
ดูแปลกเนาะเออคนอะไรอ่ะเนาะ
เอ้ยการบ้านทำหรือยัง
กันบ้านเหรอ
อืมวิชาอังกฤษอะ เห็นเขาสั่งเหมือนกันทุกห้องนี่
น่าจะทำแล้วนะ
อ้าวเหรอ
ทำเสร็จแล้วใช่ใช่ใช่วินนี่ทำเสร็จยังอ่ะ
อืมยังเลย <laughs> เหนื่อย
มันมีบางข้อแบบไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
อืมก็เนี่ยว่าจะมาถามเนี่ยแหละ
เนี่ยจริงๆอ่ะแนะนำถามเลยเนี่ย
เออนี่นายพึก
สวัสดีครับครู
สวัสดีจ้ะ เออพอดีว่าสัปดาห์หน้ามีการแข่งวิชาการอ่ะ ครูว่าครูเห็นเธอเนี่ยเรียนเก่งก็เลยจะให้เธอเนี่ยไปแข่งวิชาการเป็นวิชาคณิตศาสตร์เป็นตัวแทนโรงเรียนเลยนะไปแข่ง ครูว่าก็สำหรับเธอคงสบายแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะนัดติวกันแล้วกันเนาะในพึก
น่ารัก
ฟังครูอยู่หรือเปล่า
เออ
สัปดาห์หน้านะเธอ เดี๋ยวครูจะหลังเลิกเรียนนะเดี๋ยวเราก็มาเจอกันที่ห้องพักครูนายพึก
ครับ
ฟังครูอยู่หรือเปล่า
คือฟังอยู่ครับ
สัปดาห์หน้านะหลังเลิกเรียนเธอไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ครับไม่ได้ไปครับครู
เดี๋ยวมาติวที่ห้องพักครูนะ ก็มีเพื่อนอีก2 คนไปแข่งเป็นทีมเดียวกันนะ
ครับ
นะ ดีมากขอบใจมากเธอ
น่ารักจังเลยอ่ะ จะบอกชอบยังไงดีนะ อืม บอกชอบวินนี่ผ่านจดหมายนี่แหละ หึ
กินอะไรอ่ะ ไม่แบ่งเหรอ
อ๋อ คือขนม
ทำไมไม่แบ่งกันเลยอ่ะ
หืมมีอะไร
ว่าจะชวนไปกินข้าวชวนวินนี่ด้วย
อืม
ไปเปล่า ไปเปล่า ไปปะเนี่ยเอองั้นไปกันเถอะหิวแล้วเนี่ยไป
ไปก็ไป นะ
ค่ะขอบใจจ้า
คร
อ้าวัวินนี่
บ
ไปเลยค่ะ
โอเค อ๋ออ๋อไม่
เดี๋ยวค่ะ คุณเฟิร์นยังไม่มาเลย
คุณครู
นี่อะไรกันเนี่ยเธอ
เออ
พวกเธอ ไปพึกกับเธอไปนี่เธอทำอะไรกัน
มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะครู
ไม่มีอะไรได้ยังไงเมื่อกี้ครูเห็นเธอนั่งตักในพึกแล้วแคสเธอก็อยู่กับเขาด้วยเธอรู้เห็นเป็นใจหรือไง
ไม่ค่ะเมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ
มันเป็นอุบัติเหตุค่ะครู คือหนูอะค่ะขึ้นรถมาแล้วก็มันเกิดแบบว่า คนขับรถอะค่ะเขาเบรกกระทันหันน่ะแล้วหนูก็เลยล้มอะค่ะคร
ใช่มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ
แล้วเธอยืนหรือยังไงทำไมเธอถึงไปนั่งตักเขาเนี่ยฮะ
ู ก็มันเพิ่งออกไงคะหนูก็เลยกำลังปิดประตูอยู่ค่ะ
แน่ใจนะ
คืออะไรเราบอกไปสิว่าใช่อ่ะ
ยังไงนี่พึก
คืออะไร
เป็นอย่างที่วินนี่พูดหรือเปล่า อ่ะครูไม่ถามพวกเธอแล้วแคท ครูไว้ใจเธอนะเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงค่ะเป็นอย่างที่วินนี่บอกเลย
แล้วไปอย่าให้เห็นอีกนะทำหน้าประเจิดประเจ้อน่าเกลียดถ้าใครเขาเห็น
มันเป็นอุบัติเหตุค่ะครู
ยังไง เธอก็ระวังตัวด้วยดิพึกเธอก็เป็นสุภาพบุรุษนะเธออย่าทำแบบนี้อีกนะ เขาเห็นแล้วเขาเสียหายนะรู้เปล่าไปนั่งให้เรียบร้อยอ้าวระวังเธอ
ครับครู
ค่ะค่ะ
แต่เช้าแต่เช้า
มันไม่มีอะไรจริงๆนะคะครูแล้วทำไมไม่บอกไปอ่ะ เราอ้ำอึ้งอะไรนักหนา
ก็เราตกใจอะ
ทำอะไรอะ
อะ
อารมณ์ดีเชีย
แล้วก็
จะบอกชอบวินนี่ได้ยังเนี่ย
อารมณ์ อืมไม่อ่ะ
ทำไมอะ
ก็ เราคิดว่า อยู
เร็ว
่ อยู่แบบนี้มันก็มีความสุขอ่ะแค่ได้อยู่ใกล้เขาอ่ะเราก็ มีความสุขแล้วนะเหมือนอย่างตอน
อย่างตอนอะไร
นั้นบนรถตู้
ไม่ปกติจริงๆ แค่นี้ก็พอใจแล้วเหรอ
อืม อืม
โอ้ยเซ็ง
ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่
มันจะมีความสุขได้ยังไงอะ เข้าใจปะนี่มัน แบบม.6 แล้วอะ เฮ้ยน่าเซ็งจริง
อืม ช่างมันเถอะก็เราชอบแบบเนี้ย